สวัสดีครับก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะเป็นเหรียญที่น่าจับตามองนะครับก็คือ IMX นะครับของวันที่ 17 นะครับก็ มาดูกันเลยนะครับก็ IMX ชุดนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือ ภาพของ IMX Time Frame Day นะครับของวันที่ 24 เมษายนเช่นกันนะครับผมได้นับไว้เนี่ยดูจากโครงสร้างชุดนี้นะครับเป็น 5 คลื่นเนี่ย จบไปแล้วนะครับเห็นไหมครับด้านล่าง <laughs> Bear Divergence Time Frame Day ค่อนข้างที่จะก่อตัวมาสัก 4-5 ตัวเลยนะครับก็ตาม 5 แล้วก็ จบ นะครับแถวๆราคาที่สัก 3.79 ดอลลาร์นะครับก่อนที่จะปรับตัวลง นะก่อนที่จะปรับตัวลงมาเป็น คลื่นปรับ A B C สี เหลืองตรงนี้นะครับที่ Fibo 6.8 ที่จับตามองอยู่นะครับแต่แถวราคาสัก 1.73 นะครับ เรามาดูกราฟปัจจุบันนะครับของวันนี้นะครับวันที่ 17 พฤษภานะครับ IMX ไปถึงไหนแล้วบ้าง นะครับจากที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยในโครงสร้างของซักtime frame day นะครับซึ่งมาถึง Fibo 61.8 ที่เรานับกันไว้นะครับที่ทำทิ้งไว้เนี่ยเมื่อวันที่ 24 เนี่ย เห็นไหมครับตอนนี้ราคาเริ่มมีการเบรกโครงสร้างแล้วนะเห็นไหม เห็นเบรกโครงสร้างเรียบร้อยเห็นไหมฮะ ยกตัวขึ้นมาเรียบร้อยในลักษณะยก high ยก low แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับ ใครที่มองเล่นฝั่ง rebound นะครับมองเล่นฝั่ง rebound ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว เรามาดูชุดย่อยกันนิดนึงนะครับจริงๆผมตั้งรับไม้ไว้ข้าง ล่างนะกะว่าเขาจะลงมาทำ bull div อย่างนี้นะอีกสักขาหนึ่งก็ไปแต่ก็ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับก็หน่อยนะถ้าเขาเปลี่ยนเทรนด์ได้จริงๆนะครับ เรามาดูตามเบรกเส้นกดชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้เนี่ยในเมื่อ break trend line ที่ผมทำไว้นะในลักษณะประมาณนี้เบรกเส้นกดนะครับเบรกมาอย่างแบบเด็ดขาดแล้วนะผมคิดว่านะเบรกเด็ดขาดแล้วเพื่อน test แนวต้านที่ 2.6 ดอลลาร์นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านนะครับหรือว่า test 2.6 ดอลลาร์ได้มีการย่อแบบนี้ ผมจะพิจารณาตามแล้วนะเข้าแล้ว นะครับเป็นการย่อเพื่อ retest แล้วไปต่อแบบนี้หรือเปล่านะครับส่วนในลักษณะของคลื่นนะครับในก้อนตรงนี้ นะครับมุมมองก่อนนี้เราไม่มองแล้วนะเพราะว่าเป็นคลื่นน่าจะจบไปแล้วนะครับชุดที่ขึ้นใหม่ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาสืบก่อนว่าเอ๊ะมันวิ่งเป็นลักษณะแบบไหนมาดู time frame สัก 4 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ถามว่า ยังดูสวยงามสำหรับการขึ้นไหมนะครับก็บอกตรงๆเลยว่าถ้าจะให้ยัดเยียดแบบนับเป็นแบบ wave 1 2 3 4 5แบบเนี้ยคือผมยังมองไม่ได้นะครับ <laughs> ยังยัดเยียดให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันวิ่งแบบไม่ชันนะครับ สามแบบวิ่งออกข้างๆเงี้ยยังมองเป็น sideway up มากกว่านะครับ ก็ต้อง ตัวกันนิดนึงนะระวังตัวกันนิดนึงนะครับ หรือจริงๆแล้วนะครับขา C อาจจะมาจบตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหม เห็นไหม5คลื่นขา C มาจบตรงนี้แล้วที่กำลังวิ่งขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น1 2และกำลังขึ้น3 4 5อย่างถ้าอย่างเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้น แนวต้านที่เราควรจะต้องดูเลยนะครับก็คือจะเป็นแนวต้านชุดนี้ นะครับที่ 2.68 นะครับจนถึงเบรกโครงสร้างได้อย่างสิ้นเชิงเนี่ยนะครับที่จะมองขึ้นได้ก็น่าจะสัก 2.88 ขึ้นไปนะสำหรับ IMX ชุดนี้ นะครับแต่ดูในภาพสัก4ชั่วโมงตีนี้เริ่มมีทำ bear div แล้วนะอาจจะปรับตัวย่อลงนะครับอันนี้เป็นมุมมองที่คิดว่า น่าจะเป็น bullish นะยังไงต้องลุ้นให้เขาเบรกแนวต้านจุดนี้ให้ได้ก่อนแล้วย่อแล้วค่อยเข้านะแต่ถ้าชุดนี้ ไปไม่ถึงตามแนวคิดที่เรามองนะ ก็อาจจะจริงๆแล้วตรงนี้อาจจะวิ่งเป็นคลื่น อะไรสักคลื่นหนึ่งอยู่ก็ได้โดยลักษณะการวิ่งอาจจะวิ่งเป็น3คลื่นเป็น A B C นะครับแล้วก็ปรับตัวย่อลงอีกครั้งหนึ่งนะครับวกกลับมาแถวๆราคา 1.7 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเขาวิ่งขึ้นแบบนี้นะครับยังไงก็ น่าจะเป็นมุมมองทาง rebound น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับ ต่อให้เขาวิ่งเป็น correction flat นะครับที่เป็นรหัส3แบบนี้เห็นไหม A B C และตรงนี้เป็นอะไร เป็น A B C ใหญ่แบบนี้ นี่เป็น A B C ใหญ่แบบนี้เห็นไหมครับ คือยังไงก็ยังเป็นมุมมองขาขึ้นอยู่ดีนะยังเป็นมุมมองขาขึ้นได้เปรียบอยู่ดีเพราะฉะนั้นสืบคลื่นกันนะครับว่าตรงนี้จะวิ่งเป็น1 2 3 4 5แล้ววิ่งเป็นชุดใหม่เลยไหมนะถ้าวิ่ง5คลื่นเราก็อาจจะตีตกเรื่อง correction ชุดนี้ทิ้งไปสีแดงนะครับแต่ถ้าเขามีการวิ่งเป็น1 2 3นะครับวิ่งมาได้แค่นี้หรือถึงแค่สักประมาณ3ดอลแล้วมีการปรับตัวย่อลงเนี่ยนะครับในลักษณะของ3คลื่นแบบนี้นะครับใน correction flat แบบเนี้ย ก็ต้องระวังนะครับก็อาจจะต้องมีการล็อกกำไร TP บ้างก็ได้นะครับในบริเวณสักประมาณนี้ยังไงก็เดี๋ยวรอให้กราฟเขาย่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วค่อยหา โลเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวที่ผมมองเนี่ยนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยเอารับใต้ง่ายๆเลยแถวๆสักตรงนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ จุดตรงนี้นะครับไม่ควรจะหลุดนะ แล้วราคาสัก 2.35 2.2 และ 1.9 เนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ควรจะหลุดในการที่จะเป็น up trend นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยพิจารณาหา โซนรับของแถวๆนี้เอานะครับ stop loss แน่นอนครับต้องมีนะครับในระบบเนาะ ควรจะต้องมี stop loss นะก็อาจจะพิจารณาเป็น stop ชุดนี้เลยก็ได้นะครับหรือ ชุดตรงนี้แล้วแต่รับความเสี่ยงได้นะสัก 1.99 หรือ 1.85 ในการโหลด นะครับยังไงก็พิจารณาดูนะครับสำหรับ IMX วันที่ 17 พฤษภาคมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ